คุณไม่ได้สำคัญ ฟังไม่ผิดค่ะ คุณไม่ได้สำคัญ กับคนอื่นตลอดเวลาหรอกนะคะ นี่แหละจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงต้องให้ความสำคัญกับตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเองให้เป็น ทั้งโลกภายในแล้วก็โลกภายนอก ภายในคืออะไรคะ ภายในนั่นก็คือความคิดของคุณเองนะคะ เช่น คิดบวก เป็นที่พึ่งให้กับตัวเองได้ คิดยังไงก็ได้ค่ะ ให้ตัวเองมีความสุข ความสุขความทุกข์เนี่ยบอกเลยนะคะว่าความคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ส่งผลแล้วก็สำคัญมากๆ ไม่ว่าวันนี้ค่ะ คุณจะเจอกับโลกภายนอก มันจะเป็นยังไง มันจะโหดร้ายมากแค่ไหน หรือมันจะแย่มากแค่ไหน แต่ถ้าวันนี้ค่ะ ความคิดของคุณดี ภายในของคุณดีค่ะ ความสุขมันก็จะบังเกิดนะคะ เพราะว่าความสุขเนี่ยมันเกิดจากภายในของเรานั่นเองค่ะ ส่วนภายนอกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลตัวเองให้ดีค่ะ เช่น การดูแลในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็คุยพูดแต่สิ่งบวกๆนะคะ ไม่รับสิ่งที่เป็นลบเข้ามา สิ่งนี้แหละค่ะ บอกเลยจะทำให้คุณนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็การดูแลตัวเองนะคะ ภายนอกก็จะยังเพิ่มในเรื่องของการเคารพตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ จะเห็นว่าทั้งภายนอกนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยสำคัญกับเราทั้งสองอย่างนะคะ มันเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กันเชื่อมโยงกัน สังเกตง่ายๆนะคะ เวลาที่เราหรือใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เขามีความสุขจากภายในของเขาเนี่ย มันก็จะเหมือนกับมีออร่าที่เปล่งประกายออกมาจากภายในสู่ภายนอก สะท้อนให้เราเห็นออกมาชัดเจนเลยนะคะ อย่างเช่นเขาจะมีรอยยิ้มที่เปื้อนใบหน้าตลอดเวลาเลยนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างเนาะ ส่วนสำหรับคนที่มีความสุขในเรื่องของแบบภายนอกนะคะ ก็อย่างเช่นสุขภาพแข็งแรงกินดีอยู่ดีกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ มันก็จะส่งผลต่อภายในเช่นกันด้วยนะคะ อันนี้คือต้องบอกเลยว่าสัมพันธ์กันมากๆ ซึ่งก็มีอีกหลายคนนะคะที่ยังใช้ชีวิตอยู่บนความคิดคำพูดของคนอื่นนะคะ แคร์คำพูดของคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็รับรองค่ะ คุณไม่มีทางที่จะมีความสุขหรอกค่ะ ชีวิตนะคะเป็นของคุณ คุณต้องกำหนดมันด้วยตัวของคุณเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นนะคะ คอยกำหนดนะคะ ว่าคุณจะสุขหรือคุณจะทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นนะวันนี้นะคะจงสุขให้ได้สุขให้เป็นจากข้างในด้วยตัวของคุณเองนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้สำคัญกับคนอื่นตลอดเวลา นี่แหละค่ะ จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมวันนี้คุณถึงต้องให้ความสำคัญกับตัวเองมากที่สุดค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากพิมพ์เข้ามาว่ามีประโยชน์ให้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ The Magic Podcast สวัสดีค่ะ